สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการแนะนำเพลงอนิเมะก็เรายังอยู่กับหมวดเพลงอนิเมะจากปี 2013 กันอยู่นะครับซึ่งก็เป็นเพลงสุดท้ายแล้ว และเพลงสุดท้ายที่ผมเลือกมานะครับก็มาจากอนิเมะเรื่องโทรุคาคาคุโนะเรียวกัน S หรือว่าจากซีรีส์เรียวกันภาคที่ 2 นั่นเอง โดยที่เพลงนี้นะครับที่ผมเลือกมาก็จะเป็นเพลงเปิดแรกเลยนะครับของเรื่อง ซึ่งก็คือเพลงที่มีชื่อว่า Sister Noise นะครับโดยวง Flipside แน่นอนครับผมว่าพอพูดถึงตัวอนิเมะซีรีส์เดียวกันแล้วเนี่ยก็คง หนีไม่พ้นวง Flipside อยู่แล้วนะครับสำหรับเรื่องของเพลงเปิด เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยเขาก็เป็นวงที่ร้องเพลงเปิดให้กับอนิเมะเรียวกันทุกภาคเลยนะครับสำหรับวง Flipside และอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมเลือกเพลง Sister Noise มาเนี่ยก็เพราะว่าผมรู้สึกว่าเพลงเนี่ยมันมีดนตรีที่ค่อนข้างสนุกสนานนะครับแต่ในอีกมุมหนึ่งก็จะให้ความรู้สึกว่ามันมีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างในเพลงที่มันดูค่อนข้างเยอะนะครับจนบางครั้งบางคราวเราก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเพลงมันดูมีจังหวะที่ดูล้น ๆ ออกมาเลยก็ว่าได้ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยมันค่อนข้างมีจังหวะที่เร็วครับมันเลยก็ทำให้เพลงมันดูมีความสนุกสนาน ก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ผมเลือกเพลงนี้มานั่นเอง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำเพลงอนิเมะในวันนี้ ครั้งต่อไปเราก็จะขึ้นหมวดใหม่กันแล้วนะครับ ก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นเพลงอนิเมะเพลงอะไรจากอนิเมะเรื่องอะไร ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ